ข้าวเที่ยงค่ะ วันนี้จะมากินอันนี้นะ น้ำพริกปลาทูจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เป็นสินค้าโอท็อป มีมาตั้งนานละ กินมาตั้งนานละ แต่ว่าไม่ได้รีวิวสักที เขาซีลมาอย่างดีนะคะ ปริมาณ 60 กรัมนะ แล้วก็นี้ น้ำพริกปู น้ำพริกไข่ปู น้ำพริกเนื้อปูนะคะ ของกับข้าวกับปูที่มาแรงมาก กระแสแรงมากตอนนี้นะคะ ว่าอร่อยไหม พร้อมกับนี่ข้าวไข่เจียวแล้วก็แตงกวาทำเองค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มด้วยข้าวไข่เจียวตัวเองก่อนสักหนึ่งคำ วันนี้แบบ หิวมาก แต่นี่มันก็แบบเที่ยงวันละ นี่พริกปลาทูนะคะ คลุกข้าว จริงๆพริกปลาทูเนี่ยกินกับข้าวเนี่ย คือที่สุดแล้ว นี่นะ มันมี texture ของแบบน้ำพริกปลาทู แล้วก็ ด้วยความที่เขาทำให้เป็นแมสอะค่ะ <coughs> มันเลยไม่เผ็ดมาก ทำได้ดีเลย ลูกทุ่งอย่างเราต้องอย่างเงี้ย จริงๆเขามีฝาเหมือนแบบปลากระป๋องนะคะ แต่ว่า ไม่ได้แบบ เปิดไว้แล้วแอบชิมมาก่อน เพราะไม่อร่อยแล้วไม่รีวิว เนี่ยทุกคนดูนะ คือแบบ เนี่ยมีแต่ไข่ปูเนื้อปูเต็มไปหมดเลยอะดูดิ นี่ จึ๊บ คำแรกเน้นๆไปเลย จุกๆ คลุกเคล้าสักนิด อ่ะกินแบบเน้นๆให้ดูหนึ่งคำ ไม่ต้องผสมกับอะไร นี่ อืม มันคือน้ำพริกไข่ปู ซึ่งมีเนื้อปูด้วย ถ้าจำไม่ผิดกระปุกละ200 เอ็กบาท260หรือ280นึง มันจะเป็นคล้ายๆแบบ รสชาติของแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอะทุกคน เอามาคลุกๆกับแบบเนื้อปูแล้วก็ไข่ปูอะ แต่ไข่ปูจุกมากเลยอร่อยแล้วก็ เปรี้ยวนำหวานตาม แล้วก็ มีเผ็ดนิดๆนิดๆมากเลยนะแล้วก็ รวมๆคืออร่อย สมคำล่ำลือ ตอนนี้ซื้อมาแล้วอ่ะ แนะนำนะ เก็บในตู้เย็นแบบโดยด่วนหมายถึงว่าเพราะว่าเหมือนแบบ เขาดูน่าจะไม่ได้ใส่สารกันบูดอ่ะ แล้วมันเป็นแบบ feeling homemade อ่ะ คุณเอ๋ย ดูนะคำนี้ เนี่ย เอากำไรมาจากไหนวะ ให้เยอะมากเลยอะ เคี้ยวไข่เจียวเคี้ยวสองทีดูเคี้ยวน้ำพริกนะ เคี้ยวนานเลยอะ อีกหนึ่งคำ อืม วันนี้มันมารีวิวน้ำพริกเลยเนาะ แต่ข้าวไข่เจียวก็อร่อย น้ำพริกปลาทู มีกับแกล้มด้วย แคบหมู ข้าวแคบหมูจิ้มกับไอ้เนี่ย สรุป จะอีกคำ น้ำพริกปลาทูเซเว่น ผ่านนะคะ คลุกข้าวอร่อย ทานกับผักถ้ามีผักเยอะจะดีมากกว่านี้เลย แล้วก็ ตัว น้ำพริกไข่ปูเนี่ย อ๋อเขาไม่ได้เขียนว่า กี่กรัมอะ แต่ว่า ของร้านที่เป็นกระแสใน TikTok อยู่ช่วงนี้นะคะ กับข้าวกับปูซึ่งเขามีหลายเมนูมากๆที่สั่งมาเนี่ยมีหอยจ้อปูด้วย คือคนรีวิวเยอะมาก ก็จะบอกว่า ของจริงไม่จกตาอร่อยแต่ว่า ยิ่งถ้าแบบได้ทานที่ร้านเลยเหมือนแบบซื้อแล้วจิ้มทานเลยเนี่ยจะยิ่งดีมากแต่ว่าของเราที่ไม่ได้รีวิวเพราะว่าเราเอากลับมาเหมือนแบบเอากลับมาทานที่บ้านแล้วมันก็จะมีความนิ่มเราก็เลยเอาเข้าเตาอบแล้วก็ทานนะคะมันก็ ยังอร่อยอยู่รสชาติดีกลมกล่อมแล้วก็เนื้อปูเป็นปูจริงๆเหมือนที่ทุกคนรีวิวเลยค่ะที่ทุกคนรีวิวเลยจริงๆส่วนที่เรายังเห็นน้อยอยู่ว่ายังไม่มีใครได้ค่อยได้แบบทานหรือว่าอาจจะไม่ได้ชอบทานน้ำพริกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำพริกไข่ปูเนี่ยคือแบบมันเนี่ยเห็นไหม มันมาทั้งไข่ทั้งเนื้อเลยอะดูดิ เราไม่น้อยเลยนะ คือเยอะมากอะ คือสมราคา แล้วก็แบบ เนื้อปูสดมาก ก็ อันนี้แนะนำกับข้าวกับปู น้ำพริกไข่ปูกับข้าวกับปูนะคะ คืออร่อย วันนี้นะคะ สองน้ำพริก น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาสอง น้ำพริกปลาทู กับน้ำพริกไข่ปู อร่อย ตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีกับแกล้มอย่างอื่นเลย สามารถแบบทานได้เลย อร่อยจริง ไม่ได้โม้ บ๊ายบาย